เดี๋ยวนะเดี๋ยวข้างขึ้นทางเทิงหน่อย ฮะ หมดแล้วมั้ง
นี่แหละครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินตามประสา แย่ไข่มดแดงครับ แย่ให้เบิดทุกห้างก่อนเด้อ แย่ไข่มดแดงครับ แย่ให้เบิดทุกห้างก่อนเด้อ เอาละครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮามาเบิ่ง การแย่ไข่มดแดงหาอยู่หากินตามประสาคนฮักนาพี่น้องเอ๋ย
นี่วะ
บ่าวศาสตร์สิพามาเบิง
นี่เหรอ
แง่ไข่มดแดงครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องก้อยไข่มดแดงครับ ข้าวเที่ยงมื้อนี้ บ่าวศาสตร์ก้อยไข่มดแดงเด้อ โดยฝีมือเจ๊อ้อ นะครับ มากินน้ำกันได้ครับพี่น้อง มาทำแม่มาทำแม่เร็ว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  เอาตาก จัวพวน จัวพวน นี่ครับพี่น้องครับ ก้อยไข่มดแดงแซ่บๆอาหารเที่ยง